สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox ให้ดูเพราะว่าน้องคนหนึ่งครับเขาเป็น FC ผมแล้วก็มา FC หลายๆคนเข้ามาทักตอนที่ผมเล่นเกมด้วยนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนของ FC หน่อยนะครับ อันนี้ผมเล่นจบแล้วนะครับ โอ้สวัสดีครับน้อง ชาโม่น้องชาโม่จะให้ผมทำอะไรน้องชาโม่เขาบอกว่าอยากให้ผมเล่น map นี้มากเลย เนี่ย map นี้ฮะนี่สามเหลี่ยมอันนี้ผมเล่นจบ ผมยังเล่นไม่จบไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยนี่800ด่านเลยนะไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าผมก็จะเล่นให้จบภายในคลิปเดียวเหมือนเดิม ว่าผมมันคือเซียน obby สวัสดีครับน้อง FC โอ้โหน้อง FC โอ้โหเดี๋ยวผมไปกันละ เดี๋ยวผมเปิดเสียงหน่อย ตึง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  เพลงมันอยู่นะเนี่ยทุกคน อัดมาได้1 นาทีแล้วโคตรเร็วเลย โอ้ กี่บาท ของเติมกี่บาท ว่าไม่เอายังดีกว่าเลย ออปปี้ออปปี้ ตาย เขาบอกว่ามันจะมีประมาณ800ด่านนะ โอเคใช้โปรสาม โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องโกโก้คลิปโกโก้คลิปอื่นคลิปก่อนๆน้องโกโก้เขาก็มาเนาะ สวัสดีครับน้องโกโก้สวัสดีครับโอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยครับน้องโกโก้ โอ้โหน้องโกโก้คิดถึงมากเลยโอ้โห โกโก้น้องโกโก้บอกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าพี่มาเล่นที่ผมอยากให้เล่นได้ไหมได้เลยครับน้องโกโก้เดี๋ยวผมจัดการให้ โอเคทุกคนครับไปกันต่อเลยอ่ะ ตรงนี้มันเขียนว่า rebirth อะ rebirth ไปตรงไหนปึ๊บ วี มาแล้วทุกคนผมมาแล้ว วะ ตาย ตายจริง เพื่อนผมจำ เนี่ย ไอ้จำกูโกกูโกว้าวว้าว ว้าวว้าวง่ายมากเลย น่าเชื่อเลย อันนี้ง่ายมันแถววันเลย ห้ามโดน มันตกอ่ะ เวลาผมโดนมันจะลื่นอ่ะผม พยายามห้ามโดนเนี่ยไม่เอาเวลาผมโดนมันจะลื่นผมห้ามดู จะห้ามโดนนะเพราะว่า ไปเลย โอเคมันห้ามโดนนะ ห้ามโดนห้ามเดี๋ยวมันจะเลื่อนตกอ่ะ อันนี้ง่ายฮะ บินขึ้นไป ฮึบ เราไม่ได้ โอเคตรงกลาง ผมเชื่อเลยว่าตรงกลางถูก เป็นไง นี่มันเสียงอะ ผมโคตรดวงดีอะช่วงนี้ ผมดวงอย่างดีเลยทุกคน โคตรดวงดีอะ ปึ๊บปึ๊บ ไป วิ่งวิ่ง วู้วู้ ออกมาแล้วกระโดดก่อน กระโดดลงพึบ กระโดด เอ้ย กระโดดลงพึบ แบบนี้เลย อันนี้บล็อกดำเหรอ ฟิว ปึ๊บ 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 ฟิว ผมได้ achievement เยอะมากช่วงนี้ อาจจะได้ achievement แบบไม่ตายก็ได้นะ อาจจะได้ achievement แบบไม่ตาย ไม่ตายสักด่าเลย แบบตายศูนย์รอบไม่ตายศูนย์รอบ มันโดนเขาเนี่ย โอเคผมเสร็จแล้ว เฮ้ยอะไร อะไร ข้ามขั้นไม่ได้ก็จะ คืออะไรเดี๋ยว มันจะมีเขียนว่า ข้ามขั้น เรียกว่าอะไรนะ โดดเอาโดดเอา ก่อนโดดเอาโดดเอาเลย ตอนนี้มันจะโดดไม่ได้ ไม่ ตายบ่อยมากเลยใช่ไหม ตายบ่อยจริง โอ้โหนี่ไง ทำไมนะ มันต้องเติม Robux อะ ไม่อยากเติม Robux ก็ไปบีโลมากนะจะไปเติมได้ ก็จะไปบี อาชิมินะอาชิมินี่คือโลมาก มาแล้ว กระโดดข้ามได้ ปึ๊บ มา ที่ โดดข้าม easy ก็ห้ามโดนสีน้ำตาล เดินตรงไปเดินตรงมา โดดไปกระโดดมาเรียบได้ จุดอันนี้ง่ายมาก เว้ยเมื่อกี้กระโดดไม่ติด โอเค เดี๋ยวสักครั้งผมจะเป็นเซียนออบบี้ พิซซ่าพิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าพิซซ่า โอ้โห319 Robux โคตรแพง วัด ตกอีกละ ชอบตกอะไม่รู้ทำไม ผมไม่ได้โดนเลเซอร์เลย ผมแค่ชอบตกเฉยๆเกลียดการตกโอ้มันปีนเหมือนว่ามันจะปีน ว่ามันจะปีนอะ โอเค ไปโอเค โอ้ มีแบบว่าอลังการ โอเค กระโดดเสีย เพื่อความวัดนี่ โดดซะเพื่อความ 10ปึ๊บ มันจะไม่เต็ม Robux ก็แล้วกัน คลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นมากโอ้ ไปเรื่อย ไปเรื่อยแล้วก็ไปเรื่อย ไปเรื่อยแล้วมาแล้ว ผ่านได้ ผ่านได้ดี จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไปแล้วอู้ มันจะมีเลเซอร์สีม่วง บอกว่าจะเกิดใครแล้วเร็ว มา ได้ มาแล้วว่ะ ที่บล็อกไม่หายถ้าบล็อกหายจะยุ่ง เฮ้ย มาครึ่งทางว่ะ ผมอยากรู้เฉยๆว่า ถ้า ไปถึง ถ้าผ่านแล้วมันจะไปถึง มันจะไปยังไง นี่กดตัวสีส้มกดตัวสี ได้ เฮ้ยโลกสอง โลกสองทุกคนโลกสอง มีแต่ละโลกด้วย โอ้ มันจะขึ้นไปทั้งหมดมัน มีกี่โลกกันวะจุ๊บ ว้าว โลกต่อไปโลก ค่ะ โอ้โห ถูกแล้วแต่ผมตกโลก ไม่มีต่อฟิสิกส์เลย มันจะเล็กลงน่ากลัวมาก น่ากลัวจริง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ได้ เบื่อ เออ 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 จะห้ามโดนนี่ เอาก็คือถ้าเรารู้ ชิเมนก็จะขึ้นเลย ไม่ต้องกระโดดสิ เดี๋ยวชิเมน ที่ จับไม่ได้ คืออะไร ห้ามโดนเฉยๆ ไปข้าม อะไร เหมือนลูกอมเลย ตาย แบบนี้ก็นี่ นี่ใช่ไหม นี่ก็นี่ ห้ามโดนสีแดงเพื่อเรารู้ จะมีอันนึงที่เป็นเครื่องหมายบวก ให้เรายืนอะโคตรยากเลยนะ โคตรดีเลย ไม่ ผม ขอต่อเป็น EP 2นี่เป็นไง ใช่ไหมขึ้นอย่างนี้ เหยียบสีแดง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นี่นี่ มันจะได้ใช่ไหม ด้วยนะที่เราไม่ตายสักรอบ จะมีใช่ไหมนั้นด้วย โอ้ กระโดดลูก ไปลูก คือห้ามตกเหมือนเดิมนะครับ ได้ใช่ไหมนะ สวัสดีครับโอเคมี FC คนใหม่เข้ามาอีกละโอเค เข้ามาในกลุ่มแล้ว นี่อย่าไป ไม่กลัวตก ผมไม่กลัวตกเลย ชอบที่สูง เป็นชั้นสูงผมเป็นปลาฉลามชั้นสูง จึ๊ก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  จึ๊ก จึ๊กจึ๊กโอเค ทำไมตาลายจังตอนตกอ่ะจึ๊ก ปึ๊บ มาละ <laughs> มัวเอาได้ เดี๋ยวที่จะปุ่มแต่ก็รู้ เดี๋ยวผมเล่นดาที่จบผมจะพอละ เดี๋ยวถ้าผมเล่น เดี๋ยวถ้าผมตายสักรอบผมจะไม่เล่น มาแล้ว ทำโดนสีแดงเลย เดี๋ยวเมื่อไรจะไปถึงโลก อึ๊บ จะต้องเล่นปลากลัว โอเคผมไม่เล่นแล้ว จบเกมบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ